แข่งเรือพายแข่งกันได้ แต่แข่งบุญแข่งวาสนาแข่งกันไม่ได้ สุภาษิตคำพังเพยนะครับของไทย สุภาษิตคำนี้นะครับใช้ได้อย่างแน่นอนครับกับไฟที่ผ่านมานะครับของทางฝั่งของพลายพยัคฆ์ ทอตอพลับพลานารายณ์ครับหลังจากที่พลิกล็อกนะครับ ฟ้าผ่ากลางวันนะครับเอาชนะคะแนนทางฝั่งของแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวทำให้ตอนนี้ครับทางฝั่งของพลายพยัคฆ์ครับได้เข้ารอบเป็นคนที่สอง ในมวยรอบปูนเสือมวยไทยพันธุ์แท้ ครั้งที่ ยี่สิบสี่ ครับรอบรองชนะเลิศ ถือว่า เป็นอีกหนึ่งคนครับที่สร้างเซอร์ไพรส์ได้มากๆนะครับสำหรับพลายพยัคฆ์ครับ ก็มีโอกาสได้ไปอ่านคอมเมนต์นะครับของแฟนมวยส่วนใหญ่ก็บอกว่าทางฝั่งของพลายพยัคฆ์ วาสนาดีมากนะครับ มีโอกาสจะแพ้จะพลิกล็อกแพ้อยู่หลายครั้งนะครับ แต่ก็สามารถพลิกเกมพลิกสถานการณ์นะครับมาได้เปรียบตลอดแล้วก็มาเป็นฝ่ายชนะได้ตลอดนะครับอย่างไฟท์ที่นะครับชกกับเพชรรุ่งโรจน์โชติบางแสน หลายคนนะครับก็มองว่าเริ่มจะสู้เพชรรุ่งโรจน์ไม่ได้แล้วมาขาอ่อน นะครับโดนจังหวะไหนก็ ดูรวนไปหมดนะครับเวลาที่เพชรรุ่งโรจน์จับวงในนี่ก็มีลูกยอม มีลูกที่ไล่แขนไม่ค่อยสู้นะครับทำให้ หลายคนนะครับค่อนข้างกังวล แต่ด้วยหัวใจของเจ้าตัวครับฮึดสู้มาต่อยหมัดชุดใหญ่ชุดหนึ่งครับได้ช่วงจังหวะวินาทีทองถือว่าวาสนาดีแล้วก็จังหวะดีมากๆครับ เป็นจังหวะที่เพชรรุ่งโรจน์นะครับแรงเริ่มเริ่มจะหมดนะครับทำให้แผ่วๆปลายไป ทำให้เป็นทางฝั่งของพลายพยัคฆ์ครับสามารถเอาชนะคะแนนมาได้ในรอบแปดคนนัดแรก พอมาถึงนัดที่สองครับก็มาเจอกับของแข็งอย่างแคมารูนสิทธิ์ลมหนาวแต่ก็มีนะครับหลายๆทัศนะนะครับมองว่าทางฝั่งของแคมารูนมีโอกาสชนะสูงนี่นะครับเยอะนะครับแต่อีกฝากฝั่งหนึ่งก็มองว่าทางฝั่งของพลายพยัคฆ์ก็มีโอกาสชนะได้เหมือนกันครับเพราะเป็นประเภทที่ว่างูเหลือมครับแพ้เชือกกล้วยนะครับทางฝั่งของแคมารูนนี่ถ้าเราสังเกตในการชกกับพลายพยัคฆ์ดูสายตาดูแววตาดูกลัวๆทางฝั่งของพลายพยัคฆ์อยู่นะครับสำหรับแคมารูนในการชกไฟนี้แต่ได้ในเรื่องของหน้าเสือในเรื่องของตัวเล่นนะครับค่อนข้างเอาแคมารูนเป็นอย่างมาก เกมการชกในสามยกแรกต้องบอกว่าพลายพยัคฆ์ทำได้ดีกว่านะครับในยกที่สามจะบอกว่ายกที่สามยกเป็นยกของพลายพยัคฆ์ก็ว่าได้ แต่จุดเปลี่ยนมันมันเกิดขึ้นในยกที่สี่นะครับทางฝั่งของพลายพยัคฆ์นี่รับอาวุธเยอะเกินไป ดูเริ่มหมดแรงแล้วเริ่มแผ่วแล้วนะครับทำให้ช่วงปลายๆนะครับปลายยก นะครับทางฝั่งของพลายพยัคฆ์ นะครับเริ่มหมดแรงทางฝั่งของแคเมรูนก็ได้อาวุธนะครับค่อนข้างเยอะนะครับในยกที่สี่ พลายพยัคฆ์นี่ดูเดินช้าแคเมรูนก็อาศัยจังหวะเตะ นะครับได้น้ำหนักเนื้อเน้นๆ พอ หมดยกสี่นะครับก็เป็นทางฝั่งของแคเมรูนเริ่มต่อไปไกล ขึ้นมายกห้า สถานการณ์เริ่มยากแล้วนะครับสำหรับของฝั่งพลายพยัคฆ์แต่ปาฏิหาริย์นะครับช่วงจังหวะเวลาก็เกิดขึ้นครับ พลายพยัคฆ์ครับจับขาของแคเมรูน แล้วก็ใช้จังหวะสับศอกเข้าไปทำให้ทางฝั่งของ แคเมรูนครับทรุดลงไปกรรมการนับแปด ทำให้พลิกสถานการณ์นะครับทางฝั่งของ แคเมรูนก็พยายามเดินไล่ต่อยหมัดฟันศอกแต่ก็ไม่ทันครับเป็นพลายพยัคฆ์พลิกล็อกเอาชนะคะแนนไป นะครับทำให้ได้เข้ารอบเป็นคนที่สอง ซึ่งต้องบอกว่าเข้ามาถึงรอบนี้แล้วมันต้องหวังถึงแชมป์แล้วนะครับสำหรับพลายพยัคฆ์ก่อนหน้านั้นก็ถือว่าเป็นมวยม้ามืด ครับแต่เด็กคนนี้มีของนะครับการเชียร์มวยหมัดมวยศอกนี่นี่แหละครับคือจุดดี นะครับของการเชียร์มวยหมัดมวยศอกคือ เขาไม่ยอมง่ายๆนะครับมีช่วงจังหวะมีช่วงฉายก็ฉายนะครับมีช่วงจังหวะที่ นะครับถอยก็ถอยนะครับอันนี้ถือว่าทางฝั่งของพลายพยัคฆ์เป็นมวยที่วาสนาดีนะครับมีโอกาสนะครับอีกแค่สองนัดถ้าชนะรอบรองแล้วก็รอบชิงก็จะไปถึงแชมป์นะครับดังนั้นครับพลายพยัคฆ์นะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากนะครับแรงปลายดีนะครับ ครับและนี่ก็คือพลายพยัคฆ์ทอตอพับพันลายครับ วาสนาดีอีกคนหนึ่งครับ